นอกจากที่เราได้ทำการสำรวจภาพเขียนสี เรายังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า ไม่ไกลจากจุดนี้มากนัก อยู่บนภูเขา ใกล้กับภูผาขาม พบหินขนาดใหญ่ เกิดจากการหัก มีลักษณะเหมือนประตู คล้ายๆกับภาพวาดโบราณที่เราพบ คณะของเรานำโดยอาจารย์สันสนธิบุญโยธยาน จึงตัดสินใจที่จะทำการสำรวจต่อไป โดยคณะของเราจะเดินทางขึ้นภูเขา ระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร เพื่อไปพิสูจน์หินที่ชาวบ้านบอกว่า มีลักษณะเหมือนประตูบานใหญ่ ซึ่งหลายๆ คนเล่าว่า ประตูนั้นคือประตูเข้าสู่เมืองบังบด
ฟังนี้ไว้ครับ ยันไว้ผมหน่อย
ครับผม ข้างหน้าพี่โจ้
อันนี้บ่เนี่ย
ถึงแล้วครับ
เราเดี๋ยวให้มานพเทียบภาพ
จับมือไว้จับมือ
โอ้ประตูนี้เองเว้ย ตัวนี้ เดี๋ยวขอนั่งพักเลยจับที่จับภาพ
ถึงแล้ว
โอ้แถวนี้มีพลังเลยเยอะเว้ยแผนที่แกว่งที่มาเลย
ให้สังเกตนะครับก้อนหินก้อนนี้ ไป มันก็แค่นี้แหละ
อาจารย์ผมขออนุญาตไปยืนฝั่งนู้น
แม่นี่หลี นี่คือประตูทิศตะวันออกครับพระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้ เนี่ยจับ
เดี๋ยวเรามายืนแล้วถ่ายรูป
นี่คือจุด ที่พระอาทิตย์จะขึ้นในวันที่กลางวันเท่ากับกลางคืนครับผ่านช่องประตูนี้พอดี
พอ โอเค
นี่ถ้ามาวันอีควินอกนะดวงอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ครับนะท่านฤาษี
ครับผม
เห็นแล้ว ประตูนี้คือประตูอีควินอก เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจับเป็นที่ นี่วิทยาศาสตร์ฟ้องเลยนะ เนี่ยก็เห็นไหมครับ อันนี้คือทิศตะวันออกนี่ถ้ามาวันอีควินอกนะดวงอาทิตย์อยู่นี่เลย นี่นะ ตรงข้างหน้าผมเนี่ยคือทิศตะวันออก ฉะนั้นในวันอีควินอกเนี่ย ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้ แล้วดวงอาทิตย์จะตกตรงนี้ อย่างตอนนี้เนี่ย มันเข้าหน้าหนาวใช่ไหมดวงอาทิตย์อยู่คนละทาง
ตะเวนอ้อมเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวน้อง อ่ะคราวนี้ GPS บ้าง วาง90องศา 90เป๊ะไปทางนี้ครับนะป้าน้อยนี่คือ GPS ครับ
ค่ะ
GPS 90องศาเห็นไหมครับ สอดคล้องกับเข็มทิศ
อือฮึ ค่ะ
นี่คือ equinox ครับ
อืม
ประตูนี้
อืม
แสดงว่าคนโบราณเขาคงเห็นดวงอาทิตย์อยู่
เขาฉลาดกว่าเรา <laughs> พี่สัน
แล้วถ้าผมกลับหลังนะตัวเลข270จะขึ้นเดี๋ยวกลับหลังให้ดูครับ
อืม อ๋อ
ตัวเลข270ขึ้นครับ เห็นไหม นี่คือทิศตะวันตกครับ ป้าน้อย
ค่ะ
ตัวเลข270เห็นไหมครับ270นี่คือ the west 90นี่คือ the east ก็คือทำไมถึง270ก็เอา90เนี่ย มาบวก180ก็คือ U-turn
พี่สันกำลังจะบอกว่าภาพที่เขียนอยู่ที่ใต้เพิงผานั้น ก็คือบอกตำแหน่ง
เนี่ยเดี๋ยววางให้เห็น equinox ก่อน
ก้อนหินก้อนนี้ใช่ไหมประตูนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับแล้วเป็น equinox ด้วยนี่ไง
อ๋อ ความเป็นอีพีน็อกนั้น
คืออย่างนี้ครับ แสดงว่าคนโบราณเนี่ย เขาคงมาจับทิศไว้นานแล้วว่า ในวันที่กลางวันกับกลางคืนเท่ากันเนี่ย ดวงอาทิตย์จะผ่านช่องนี้แล้วกลางคืนดวงอาทิตย์ก็จะตกช่องนี้เขาคงเห็นภาพนี้มาตลอดก็เลยไปวาดเป็นรูปประตูไว้
อืมว่าประตูนี้แหละคือสถานที่ทำพิธีกรรมอย่างนั้นใช่ไหม
มันใช่ครับ มันเป็นจุดเปลี่ยนฤดู คือคนโบราณเนี่ย จริงอยู่ครับเขาไม่ได้เรียนหนังสือแบบนี้แต่ว่าการเปลี่ยนฤดูเนี่ยเขาเกิดความรู้สึก เช่นฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิ นะฉะนั้นแล้วอากาศมันเปลี่ยน ฉะนั้นการที่อากาศเปลี่ยนเนี่ยมนุษย์จะรู้ว่าแล้วซ้ำซากทุกปีทุกปีเขามายืนอยู่ตรงนี้ เขาก็เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตรงตรงนี้ แล้วก็ตกตรงตรงนี้ พออีกสักไม่กี่วันต่อมา ใบไม้มันก็จะเริ่มร่วงก็คือวันศาสตร์วิสุวัต นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นฤดู วสันตวิสุวัตใบไม้มันจะผลิคือคนโบราณเนี่ย เขาเอาธรรมชาติรอบตัว มาสังเกต ฉะนั้นช่องนี้ เดี๋ยวให้มานพลองไปยิงจากทางประตูเข้ามานะเราจะเห็นเลยว่ารูปร่างเนี่ยจะเหมือนกับประตูที่เขาวาดไว้ใช่จริงๆครับแล้วก็
อืม อืม
ทางดาราศาสตร์เนี่ยเรายืนยันว่าเป็นตัวเลข equinox จริงๆเห็นไหมครับ
หาด้วยกันถามผี
เนี่ย ฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกแล้วนะเนี่ยเข็มทิศชี้GPS
อืม
ก็ชี้
พี่สันขอถามหน่อยถ้าหากภาพวาดนั้นกับประตูนี้บ่งบอกนัยยะสัมพันธ์กัน ความเชื่อ จะออกมาอย่างไร
คือน่าจะเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างครับ
ณที่จุดนี้
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าคนโบราณเขาจะรอวันอีควินอกซ์แล้วก็รอพระอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันออกแล้วเขาก็จะมาลุมทำพิธีไหว้บวงสรวงสักการะอยู่ณที่แห่งนี้
ใช่ครับก็เป็นไปได้มากเลยครับเพราะว่า ตอนนี้เราใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์มาจับ ใช่ไหม แต่ว่าคนโบราณเนี่ยเขาไม่มีเข็มทิศก็ไม่มี GPS ก็ไม่มีเพราะ iPhone ยังไม่ได้เกิดในยุคนั้นนะ ฉะนั้นแต่เขาสังเกตโดยธรรมชาติงั้นที่เขาไปวาดรูปประตูนั้นไว้เนี่ยแสดงว่านั่นคือประตูมิติแห่งกาลเวลาที่ถึงจุดเปลี่ยน กลางวันเท่ากับกลางคืนแล้วก็ฤดูการเปลี่ยนฉะนั้นตรงนี้คือจุดแห่งการเปลี่ยนฤดู นะถ้าเปลี่ยนเข้าฤดูใบไม้ร่วง พอมายืนตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บอีกไม่กี่วันใบไม้ก็จะเริ่มร่วงทิ้ง แล้วถ้าเป็นฤดูวสันตวิสุวัตดวงอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ปุ๊บอีกไม่กี่วันต้นไม้เหล่านี้ก็จะแตกใบอ่อน เห็นไหมครับฉะนั้น คน บรรพชนยุคนั้นก็เลยให้ข้อสังเกตว่าตรงนี้น่าจะเป็นมิติแห่งกาลเวลา เขาเห็นซ้ำๆซากๆก็เลยไปวาดรูปไว้แต่สิ่งนี้เป็นธรรมชาติใช่ไหมนี่เกิดธรรมชาติแต่ธรรมชาติเนี่ยเผอิญบังเอิญที่เป็นช่องเหมือนกับช่องประตู แต่ที่น่าสงสัยก็คือทำไมแหมมันตรงจังเลย ดูตัวเลขเลยครับเนี่ยเข็มทิศนิ่งแล้วเห็นไหมครับ GPS ก็นิ่งแล้ว มันตรงกันแบบที่ว่า มันไม่น่าเลยมานพลองถ่ายภาพไว้เนี่ย อันนี้มัน GPS ก็ฟ้องเข็มทิศก็ฟ้องเห็นไหมครับผมเอาเครื่องมือมาสองอย่าง
เป็นไปได้ไหมว่าพอถึงวันอีควินอกซ์เขาก็จะมาบูชาบวงสรวงสุริยเทพที่นี่
เป็นไปได้เลยครับเป็นไปได้เลยเพราะว่า ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ย มันจะ
ไปวาดไว้ทำไมอยู่ตรงนี้
วาดไว้ทำไมและอย่างตรงนี้เนี่ยมันเป๊ะขนาดนี้ครับ ฟังดูเหมือนเพ้อเจ้อ แต่ตอนนี้เราพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์แล้ว
ครับ
และ GPS อันนี้ก็มานพก็จับภาพหลายทีแล้ว มันไม่เคยโกหกใคร เอางี้ มานพต้องส่งภาพมาให้ผมนะผมจะไปเทียบกับปราสาทภูเพกว่า GPS มันขึ้นตรงกันเป๊ะเลย
ครับ
คือมานพส่งภาพให้ผมแล้วผมจะไปทำกราฟิกเนี่ยพิสูจน์กับปราสาทภูเพกว่าในวันที่ 21 มีนาเนี่ยดวงอาทิตย์ขึ้นตรงกับหน้าปราสาทภูเพกแล้วก็ขึ้นกับประตูมิติแห่งธรรมชาติ จะตรงกันครับ ใช่ไหมตรงเนี้ย
ธรรมชาติรังสรรค์นะครับ
ธรรมชาติสร้าง มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย ผมใช้คำพูดว่าฟลุกแบบไม่น่าฟลุก
ขอเชิญครับด้านนี้ครับ
ฟลุกแทบไม่น่าเชื่อ
พี่สันพี่สันพี่สัน
เป็นการบังเอิญที่ไม่น่าเชื่อ
ด้านนี้ด้านนี้
ที่มันไม่ควรจะเกิด คือบังเอิญแบบไม่น่าเชื่อแต่มันเป็นไปแล้วครับ คือคนโบราณเข้ามาเลือก เป็นความบังเอิญที่ไม่น่าจะบังเอิญเป็นความฟลุกที่ไม่น่าเชื่อครับผมใช้คำนี้
พ่อยาง
เป็นการบังเอิญที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น เดินมาเหนื่อยมาก ผมตั้งข้อสมมติฐานมาในใจครับว่าประตูอันเนี้ยจะต้องมีความเชื่อมโยงกับหลักดาราศาสตร์อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่พอมาถึงปั๊บเนี่ย ผมได้ใช้ทั้ง GPS และเข็มทิศแม่เหล็กจับ ปรากฏว่าทำมุม 90 องศาเป๊ะครับ และหันหน้าไปทางนั้น 270 องศาเป๊ะ หมายความถึงอะไร ถ้าทุกท่านมายืนอยู่ตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะ ในวันวสันตวิสุวัตและศาสตวิสุวัตหมายความถึงกลางวันเท่ากับกลางคืน เป็นปีใหม่ของคนโบราณ ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้เป๊ะครับ แล้วในวันเดียวกันดวงอาทิตย์จะตกข้างหลังนี่เป๊ะเลย ถามว่าคนโบราณเนี่ยเขารู้ได้ยังไง แน่นอนครับ เขาอาจจะไม่รู้จักคำว่าอีควินอกเขาอาจจะไม่รู้จักคำว่าศาสตวิสุวัตหรือวสันตวิสุวัตแต่คนโบราณนั้นมีความสังเกตโดยธรรมชาติครับว่า ถ้าถึงวันที่ดวงอาทิตย์มาตรงปุ๊บเนี่ย แล้วอีกไม่กี่วันต่อมา ใบไม้จะร่วง ก็คือเขารู้เลย นี่คือการจุดเปลี่ยนฤดู แล้วถ้าดวงอาทิตย์กลับมาครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเคลื่อนที่ไปนั่น ใบไม้จะเริ่มผลิเขารู้ทันทีครับว่าถ้ามายืนอยู่จุดนี้ นี่คือจุดกึ่งกลางของฤดูกาลทั้งฤดูใบไม้ร่วง และฤดูใบไม้ผลิฉะนั้นถ้าจะมีการประกอบพิธีอะไรกันเนี่ย เขาอาจจะอยู่แถวๆนี้ทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปวาดรูปไว้ตรงนั้น ตรงนั้นก็หันหน้าเข้าหาทิศตะวันออก สังเกตไหมครับว่า ก็แสดงว่าคนโบราณเนี่ยเขาไม่มีเรื่องดาราศาสตร์เหมือนกับเรา แต่เขามีความรู้สึก เขาอาจจะมีองค์ความรู้มากกว่าเราก็ได้ เพราะเราไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้วันนี้ นี่คือ 90 องศาเป๊ะครับท่านผู้ชมครับ
คำถาม ว่าพี่สันก็ไปดูมาชูปิกชูไปดูที่เม็กซิโกดูหลายประเทศมาแล้ว สิ่งที่เขายึดในการก่อสร้างและความเชื่อของคนสมัยนั้นก็ยังเชื่อเรื่องพระอาทิตย์อยู่ทำไมมันตรงกันคนต้องหลายประเทศหลากหลายสถานที่หลากหลายผ่านกาลเวลาทำไมยังมีความเชื่ออันเดียวกัน
คำถามนี้ผมได้ถามผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันที่รัฐอิลลินอยส์ครับ เขาตอบไม่ได้ เขาบอกว่ารู้ก็แล้วกันว่าเขารู้ แต่ว่ารู้ได้เพราะอะไร แล้วทำไมเหมือนกัน เขาบอกอันนั้นต้องอีกปริญญาเอกหนึ่งต้องอีกวิจัยหนึ่ง <laughs> คือฝรั่งเขามีคำพูดครับว่า ถ้าอะไรที่ยังตอบไม่ได้เนี่ยเขาบอกต้องไปหาปริญญาเอกมาอีกใบหนึ่ง
แล้วในความคิดของพี่สันที่มีประสบการณ์มา 30-40 ปีเนี่ยพี่สันคิดว่าเพราะเหตุผลใด
เขา
คนที่อยู่ใน บ้านห้วยยางที่เรายืนเนี่ยเมื่อ 3-4 พันปีทำไมคิดเหมือนกันกับคนอยู่อียิปต์อยู่ที่มาชูปิกชู
ถ้าให้ผมเดานะถูกผิดไม่ทราบนะ นั่นคือเขาสังเกตจากภูมิประเทศ สังเกตจากภูมิอากาศ สังเกตจากใบไม้ร่วงใบไม้ผลิคือคนโบราณเนี่ยเขาไม่มีเครื่องมืออะไรเลย มีแต่สายตากับความรู้สึก เขาสังเกตครับว่าถ้าถึงวันที่ใบไม้จะผลิดวงอาทิตย์จะตรง แล้วถ้ามาตรงอีกทีหนึ่งใบไม้จะร่วง แล้วเสร็จแล้วพอใบไม้ร่วงแล้วฤดูหนาวก็เข้ามา แล้วถ้าเกิดถึงฤดูใบไม้ผลิปุ๊บต่อไปเป็นฤดูร้อน เขาใช้การสังเกตตอนนี้เผอิญช่องตรงเนี้ยเผอิญมาตรงกับจุดที่เขาเรียกว่าวสันตวิสุวัตพอดี คนโบราณก็เลยถือโอกาสว่าเอาแล้ววะตรงนี้มันตรงก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญ แล้วก็ไปวาดรูปตรงนี้ไว้ตรงนั้น อาจจะเป็นการสื่อครับว่าถ้าอยากจะมาทำพิธีเนี่ย ให้มาตรงนี้ก็แล้วกัน
สำหรับผมขอออกความคิดนะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนท่านผู้ชมหรือทุกท่านนะครับ ภาพที่อยู่เพิงผานั้นน่ะ ตั้งแต่เริ่มสี่เหลี่ยมประตูนั้น แล้วก็มีภาพสลับซับซ้อนไป แล้วก็มีลักษณะเหมือนคนน่ะคงจะเป็นภาพจำลองของสถานที่แห่งนี้แหละ แล้วก็ยาวไปถึงโน้นเพิงผาขามหน่อยบอกว่าคนจะทำพิธีกรรมอยู่ที่นี่ณวันเวลานั้นเวลานี้ ผมเชื่อว่าภาพนั้นก็คือสถานบ่งบอกถึงสถานที่แห่งนี้นะครับพี่นิพนธ์ในฐานะเป็น เจ้าป่าภูพานช่วยออกความเห็นสักหน่อยหนึ่ง
ถ้าโดยหลักการตรงนี้นะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะใช้แนวทางธรรมชาติเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นแนวสันเขา ไม่ว่าจะเป็นแนวฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นแนวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดิน แล้วมาบวกกันเป็นศาสตร์ หนึ่ง ซึ่งมันก็ตรงกับที่ทางท่านอาจารย์พูดนั่นแหละว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดจากข้อสังเกตของคน ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี่แหละนั่นคือถ้าดูแนวสันเขาเนี่ย มันชี้ตะวันออกแล้วก็ตะวันตก แค่นั้นแหละครับ แล้วก็เก็บเอารายละเอียด ไปบันทึก คือบันทึกก็ใช้หลักการธรรมชาติก็คือใช้สีธรรมชาติจาก ไอ้หินลูกรังแล้วก็ยางไม้ นั่นคือ คนแต่ก่อนนะ เขาเรียกว่าเก่งกว่าคนปัจจุบัน
ผมท้าพิสูจน์ครับว่าถ้ามีคนมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นในวันที่ 21 มีนาคมที่จะถึงนะ ผมรับประกันได้ว่าดวงอาทิตย์จะต้องขึ้นตรงกับช่องนี้ แล้วก็ตกตอนเย็นเนี่ยตรงกับช่องนี้ อันนี้ขอท้าพิสูจน์ครับ